สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้สาวก็จะพาเข้าครัวทำอาหารทานง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ วันนี้สาวก็จะทำผัดซีอิ๊วใส่ไก่นะคะ แล้วก็ผักกวางตุ้งค่ะ เป็นสไตล์การทำผัดซีอิ๊วต่างแดนนะคะ สาวก็มีเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นแห้งนะคะ แช่น้ำแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีผักกวางตุ้งนะคะ ใช้แทนผักคะน้าค่ะ วันนี้เนื้อสัตว์ที่ใช้ก็จะเป็นอกไก่ค่ะ ก็มีกระเทียมสับนะคะ ไว้สำหรับเจียวให้หอมอีกทีค่ะ ไข่ไก่ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันพืช น้ำส้มสายชู ซีอิ๊วดำแบบหวาน แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ส่วนน้ำตาล ถั่วลิสงป่น พริกป่นก็ปรุงเพิ่มตามชอบค่ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชนะคะ พอกระทะร้อนก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะคะ พอกระเทียมสุกหอมได้ที่ก็ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดได้เลยค่ะ พอไก่เริ่มสุกสาวก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วหวานและน้ำมันหอยนะคะ แต่ว่าสาวกดปุ่มถ่ายผิดค่ะ รวมทั้งตอนที่สาวใส่เส้นลงไปผัดเหมือนกันค่ะ สาวต้องขออภัยด้วยนะคะที่ไม่มีคลิปวิดีโอมาให้ดูค่ะ ก็ผัดเส้นไปเรื่อยๆจนกว่าเส้นจะสุกนะคะ ต่อมาก็มาปรุงรสค่ะ สาวจะปรุงรสด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ใครชอบเปรี้ยวชอบหวานก็ปรุงรสตามชอบนะคะ ชิมดูนะคะว่าเส้นสุกหรือยัง แล้วก็ได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วหรือยังค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ ไปผัดให้เส้นให้หอมไข่แล้วก็ให้เส้นแห้งขึ้นนะคะ แต่วันนี้สาวจะใส่ไข่เยอะหน่อยนะคะ จะใส่ไข่สองใบค่ะ ต่อมาก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ วันนี้สาวไม่มีคะน้านะคะ สาวก็จะใช้กวางตุ้งแทนค่ะ หรือใครไม่มีกวางตุ้งก็ใช้ผักอย่างอื่นตามชอบนะคะ อย่างที่เยอรมันก็จะพอหาซื้อได้ก็จะมีกะหล่ำปลีผักกาดขาวนะคะ แล้วก็ผักชอย หรือว่าบรอกโคลี่ ดอกกะหล่ำที่หาได้ตามห้างทั่วไปของเยอรมันค่ะ ก็ใส่ผักตามชอบนะคะ ตามท้องถิ่นที่มีได้เลยค่ะ ผักกวางตุ้งที่ดูเยอะๆ พอใส่ไปพอเขาสุกเขายุบตัวลงไปก็เหลือนิดเดียวเองนะคะ มองแทบไม่เห็นเลยค่ะ แต่ว่าถ้ามีคะน้าก็จะอร่อยขึ้นนะคะ เพราะว่าคะน้าเขาจะแข็งกว่าผักกวางตุ้งค่ะ ผักกวางตุ้งเขาค่อนข้างนิ่มนะคะ แต่ก็ใช้แทนกันได้ค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ สาวก็ผัดได้แห้งประมาณนี้นะคะ เพราะว่า ใส่เส้นแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆก็ ชอบแบบนี้นะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็ไปจัดใส่ชามกันเลยค่ะ จัดจานกันให้สวยๆนะคะ จะได้ถ่ายรูปค่ะ วันนี้สาวจะให้ดูว่าการทำคลิปแต่ละครั้งหรือการจัดจานแต่ละครั้งก็ใช้เวลาหน่อยนะคะ ไม่ไม่ได้ทำแบบรวดเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จ แล้วก็เป็นรูปออกมาสวยๆให้คุณผู้ชมได้ชมค่ะ วันนี้สาวก็จะถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่าปกติเวลาสาวถ่ายคลิป หรือเวลาสาวถ่ายรูปทำปก หรือเวลาสาวถ่ายคลิปสาวทำยังไงเนาะ เวลาถ่ายคลิปที่เยอรมันตอนนี้ก็จะยุ่งยากหน่อยนะคะ เพราะเวลาที่สาวถ่ายคลิปส่วนใหญ่จะเป็นตอนกลางคืนค่ะ แสงก็จะไม่ค่อยมีนะคะ ก็จะเปิดไฟช่วยนะคะ บางครั้งไฟก็สวย บางครั้งไฟก็ไม่สวยค่ะ วันนี้มีเลมอนใช้แทนมะนาวนะคะ ก็โรยถั่วลิสงป่นนะคะ ตามชอบค่ะ อันนี้สาวก็ทำแบบที่สาวเคยทานที่เมืองไทยนะคะ ก็จะมีถั่วลิสงป่น พริกป่น แล้วก็น้ำตาลให้นะคะ แต่ว่าวันนี้สาวผัดใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะคะ ก็มีรสชาติความหวานอยู่แล้วก็เลยไม่เติมน้ำตาลค่ะ ก็จะใส่แบบนี้นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาผัดซีอิ๊วที่พร้อมถ่ายรูปแล้วก็พร้อมทานแล้วนะคะ สีสันหน้าตาน่าทานไหมคะ วันนี้สาวก็ปรุงรสตามที่สาวชอบเนาะ ก็ได้รสชาติออกมาถูกปากถูกใจแล้วนะคะ สีสันหน้าตาถ้าใครชอบสีเข้มกว่านี้ก็ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มได้นะคะ สาวใส่แค่ซีอิ๊วหวานนะคะ ก็เพิ่มสีสันนิดหน่อยค่ะ ถ้าใส่ซีอิ๊วดำก็จะสีเข้มเลยค่ะ ก่อนที่สาวจะทานสาวก็จะทำแบบนี้นะคะ ก็คือจะบีบมะนาวใส่ลงไปเลยค่ะ สาวเป็นคนทานรสเปรี้ยวหวานนะคะ สาวก็จะบีบมะนาวเยอะๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ จะขอตัวไปทานก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ